แม่แม่ FC เปหนัก พระเอกหมอลำวัฒน์ ศิวดลอึ้งเจอแม่แม่ FC เปหนักขอเลี้ยงดูให้เงินใช้วันละหมื่นยื่นข้อเสนอไม่ต้องเป็นพระเอกหมอลำแล้ว กำลังฮอตมาแรงเป็นขวัญใจแม่ฮัก FC สำหรับวัฒน์ ศิวดลพระเอกหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตอนนี้ปล่อยผลงานซิงเกิลใหม่ ในรอบ 7 ปี กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวเวลาร้องลำหน้าเวทีบวกน้ำเสียงนุ่มเป็นเอกลักษณ์กลายเป็นที่ชื่นชอบ และเอ็นดูของบรรดาแม่แม่ FC บางคนถึงกับยื่นข้อเสนอบอกไม่ต้องเป็นพระเอกหมอลำแล้วจะขอเลี้ยงดูเองให้เงินใช้วันละหมื่น ต้องวิดีโอคอลคุยกันทุกวันงานนี้ทำเอาหมอลำหนุ่มถึงกับอึ้งหนักไปเลย หมอลำบูมมากๆแบบนี้แม่แม่ FC มีเยอะขึ้นยิ่งมีมากขึ้น ต้องขอบคุณความรักความเมตตาที่แม่แม่เอ็นดูเด็กน้อยคนนี้งานเปย์ของแม่แม่ก็หนักมากเหมือนกันอยากให้หนักมากกว่านี้หัวเราะขอบพระคุณที่แม่แม่รักและเมตตาท่านเอาเงินที่ท่านเหลือใช้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ใช่ว่าแม่แม่ต้องให้นวัดไม่เคยขอมาลัยเลยนอกจากแม่แม่จะให้เองเหลือกินเหลือใช้ก็เอามาให้ แต่ได้มาผมก็ไม่ได้กินคนเดียวดูแลพ่อแม่พี่น้องวัดก็คือเสาหลักของครอบครัว แสดงว่าคุยกับแม่แม่ตลอดว่าถ้าเดือดร้อนก็ไม่ต้องให้จริงครับบางคนเข้ามาบอกแม่ไม่มีตังมาให้นะแม่ขอเป็น FC ได้ไหมโอ้ย วันนั้นวัดร้องให้เลยนะเขาเดินเข้ามาบอกขอจับมือได้ไหมแม่ไม่มีตังวัดหยิบตังยัดใส่มือเขา100 200บอกค่ารถนะแม่เราเอ็นดูคนแก่เขาจูงมือหลานเขามาบอกว่าหลานอยากเห็นย่าอยากเห็นแต่ในโทรทัศน์มันเป็นความประทับใจ แสดงว่ามีคนคิดว่าถ้าจะเป็น FC เราได้เขาก็ต้องเอาเงินมาให้เราอันนี้เราก็มาคิดว่าแม่ๆหรือใครหลายคนเขาเห็นแค่ภาพด้านเดียวว่า เราได้มาลัยเขาก็เลยคิดว่าเราไม่มีตังจะเป็น FC วัดได้ไหม อันนี้บอกเลยไม่มีตังก็เดินเข้ามาเลยครับถ้าไม่มีเดินเข้ามาบอกผมหยิบให้ได้100 200ไม่มีปัญหาที่เห็นภาพมาลัยเยอะๆเป็นเพราะว่าแม่ๆพี่ๆท่านเอ็นดูแล้ว ท่านมีเยอะท่านก็เลยแบ่งมาให้ใช้ไม่ต้องไปคิดว่าฉันไม่มีเงินแล้วฉันจะไปหาเธอได้ไหมขอจับมือได้ไหม อันนี้เจอแบบนี้บ่อยส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดที่เขาจะบอกว่าแม่ไม่กล้าเข้ามาหา ไม่กล้าขอจับมือแม่ไม่มีตังอันนี้ไม่ได้โทษใครแต่เป็นที่เราได้ยินแม่แม่พูดมาว่าเขากลัวว่าจะเหมือนวงอื่นที่เขาเจอมาไปหาเขาก็ทำไม่รู้จักไม่คุยด้วยเลยได้แชร์ความรู้สึกกับเขาว่าอย่าไปตัดสินเราเหมือนคนอื่นหรือให้คนอื่นมาเหมือนเรา แม่แม่น่ารักก็เยอะมีแม่ที่ไม่น่ารักบ้างไหมมีบางทีมาในคราบแม่หัวเราะอยากเลี้ยงดูเราแบบนั้นก็มีแต่เราก็มีการจัดการของเราวัดอยากให้มาชอบในสิ่งที่เราเป็นมาชอบในสิ่งที่เราอยากนำเสนออยากให้เราเป็นลูกรักเป็นน้องรักอยากให้คิดกับเราแค่น้องแค่ลูกหรือเป็นบุคคลสาธารณะที่ฉันชื่นชอบเธอฉันอยากสนับสนุนผลงานเธอบางคนมีเสนอเงินมาขอเลี้ยงไม่ต้องทำงานใช่ครับบางทีมีแบบฉันให้เธอวันละหมื่นแต่เธอต้องวิดีโอคอลคุยกับฉันตลอดห้ามคนอื่นเข้ามาในเต้นอย่างโน้นอย่างนี้เยอะมาก เราปฏิเสธยังไงไม่ให้เขาเสียน้ำใจ อันนี้ก็จะมีการคุยถ้าแม่ให้แล้วแม่เป็นทุกข์แม่ไม่ต้องให้แม่ไปดูแลคนอื่นอันนี้วัดพูดตรงๆเลยเข้ามาวัดอยากให้มาเสพความสุขมาเสพผลงานไม่ใช่มาเสพเพื่อหวังอะไรกับเราอันนี้ไม่ชอบเลยจริงๆอยากให้โฟกัสที่เรื่องของงานมากกว่าครับเราอยากทำงานให้มีความสุขไม่ใช่ว่าทำงานแล้วต้องมาระแวงกดดันจากบุคคลรอบข้าง มีคนไปถึงขั้นแม่ให้แต่วัดต้องเลิกเป็นหมอลำแล้วมีให้หนักไหมไม่ได้พูดเรื่องตัวเลขแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ดูแลและ support เรามาพอสมควรสมมติตัดสินใจทำตามที่เขาบอกจริงๆแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งวัดทำอะไรแล้วขัดใจเขาแล้วเขาไม่ดูแลต่อเราก็เสียโอกาสตรงนี้เขาเป็นแม่แบบที่หวังตัวเรา ก็เป็นแม่แม่กันนี้แหละครับไม่เคยมีเรื่องอื่นเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงแต่เราพยายามตีกรอบให้เขาเป็นแม่แต่บางทีถ้ามีล้ำเส้นเกินไปก็มีคุย